สวัสดีค่ะ ตอนนี้กะกำลังต้มชาอยู่พี่น้อง ต้มชาหม้อเบ้อเร่อ หม้อบักอย่างใหญ่เลยจ้ะ เห็นปะ เออ เนี่ย รอให้มันเดือดแล้วก็ปรุงได้พี่น้อง ต้มชาขาย ร้านนี้เพิ่นจะขายดีพี่น้อง ต้มชา ชาไทยอะ ขายดี แต่ว่ากาแฟ แต่กี้ขายอยู่ บัดทุกมื้อเพิ่นตัดออกไปว่ากาแฟบ่ค่อยได้ขาย ท่อชา เหลือแต่ชาเย็น เหลือแต่ชาเนี่ย ชานม ขายดีพี่น้อง แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด ก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็ปรุงลง แล้วก็ไปตวงพี่น้อง คน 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 คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ ก็ผสมน้ำตาลลงไปพร้อมกัน มาสั่นๆ พี่น้อง ไปแล้วจ้า